สวัสดีครับ ผมนะครับขอรบกวนเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับวันนี้ผม หัดทำสูตรนะครับ แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ทำครั้งแรกนะครับทำหา สองตัวสามตัวบนนะครับ ก็มาทุกท่านพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับทำสามสูตรนะครับนี่ครับสูตรแรกครับผม เห็นไหมครับ โอ้ไม่ค่อยชัดครับผม สูตรแรกนะครับนี่ครับ เข้าดีดีนะครับก็มาเริ่มผิดก็เริ่มปรับสูตรจากใช้สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็โอเคครับผม ทางเดินนะครับ ก็เข้าดีนะครับสูตรแรกนะครับ สูตรสองก็เข้าดีนะครับนี่นะครับ ทำย้อนหลังขึ้นไปนะครับตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่งวดสิบหก ตุลาขึ้นไปถึง หนึ่งกุมภานะครับสังเกตนะครับ เดินดีนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาหนึ่งตัวนี่นะครับเน้นบนหนึ่งเดียวนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็สูตรสามครับ สองตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้จับชนนะครับก็โอเคเดินดีนะครับนี่นะครับ นี่แหละครับ ก็ ไล่ไปตั้งแต่สิบหกตุลายันไปถึงถึงต้นปีเลยนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะยกตัวอย่างมานะครับนี่นะครับเอางวด สิบเอ่อหนึ่งกันยาตั้งนะครับแล้วก็หาเลขที่ออกงวดสิบหกกันยานะครับนี่นะครับ ก็สูตรแรกนะครับ เอาหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ ได้ สามนะครับเนี่ยห้าบวกแปดได้สามลบหนึ่งนะครับได้สองลบหนึ่งอีกทีนะครับก็เหลือหนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับเอาหลักหมื่นนะครับบวกกับหลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับก็จะได้หกนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ได้หก หกและหกบวกได้ห้าคงที่นะครับ ก็ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับก็ได้สองนะครับ สูตรที่สามนะครับก็เอาหลักพันนะครับบวกบวกกันสองครั้งนะครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับเอาศูนย์มานะครับแล้วก็นับไปนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ เน้นเลขชนนะครับ คือชนสาม ชนสองชนหนึ่งนะครับก็จับคู่เลยครับก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม แล้วก็สาม สองนะครับ ก็เน้นที่ว่า เลขในชนมากสุดก็จับคู่นั้นเป็นหลักเน้นหลักเป็นหลักนะครับเอ่ออันนี้ชนหนึ่ง สามตัวนะสามศูนย์นะครับชนสอง สามศูนย์นะครับก็เน้นไปที่หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สาม สอง สามนี่ลองมาครับผลก็ออกหนึ่ง สองนะครับ นี่นะครับ ออกหนึ่ง สองบนนะครับ แล้วงวดสิบหกกันยานะครับเพื่อหา ผลออกงวดหนึ่งตุลานะครับ ก็นี่แหละครับเหมือนเดิมครับศูนย์บวกสอง เท่ากับสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับสูตรที่สองนะครับ นี่นะครับ สองบวกหนึ่งบวกสองเท่ากับห้าครับห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้กับหนึ่งนะครับ สูตรที่สามนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไล่มาตามลำดับนะครับ ครับนี่นะครับ ผล ที่ออกก็ เลขบนสองศูนย์สองนะครับนี่ครับ ชนศูนย์ครับ สาม สามสูตรครับ แล้วก็ชนสอง สองสูตรนะครับ ก็เลขชนจับชนกันนะครับ ก็จะออกนี่แหละครับ เน้นบนครับก็ออกครับศูนย์สองนะครับถือถูกนะครับ ตัวอย่างครับแล้วก็ หางวดต่อไปนะครับคือออกสิบหก ตุลานะครับนี่แหละครับก็ สูตรที่หนึ่งนะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าลบหนึ่งคงที่เหลือแปด แปดลบหนึ่งคงที่ เหลือเจ็ดนะครับสูตรที่สองนะครับ สองบวกศูนย์บวกสองเท่ากับสี่นะครับสี่บวกห้าคงที่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์นะครับสูตรที่สามนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับ เอาสี่มานะครับสี่ก็ไล่มานะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ นี่ครับออกหกสี่นะครับเลขที่ งวดที่สิบหกนะครับที่ผ่านมาล่าสุดนี่นะครับ ก็โอ้โทษครับโทษ นี่ครับก็เข้าสี่นะครับ สองศูนย์นะครับ เข้าเจ็ด เข้าเก้านะครับ คือว่างวดนี้เข้าแค่ ชนแค่ เลขชนไม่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 ถูกนะครับไม่ถือว่าผิดนะครับ ผิดนะครับนี่ถือว่าผิดนะครับ เพราะว่าเลขชนไม่เข้านะครับ เอาละครับ งวดที่ต่อไปนะครับคืองวดหนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ตามนี้แหละครับ สูตรหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหก หกลบหนึ่งเท่ากับห้านะครับ สูตรที่สองนะครับสามบวกสี่บวกหกนะครับเข้าสิบ สิบสามเอาสามมาครับบวกห้า ได้แปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะครับ แล้วก็สูตรที่สามนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับก็ไล่มาครับสอง สาม สี่ ห้านี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับนี่นะครับนี่ครับ ชนกันนะครับได้ชนกันก็นี่ครับชนสามชนห้านะครับ เลขบนนะครับ เน้นบนนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกนะครับคือสามห้าห้าสามนะครับ เป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับเพราะว่า หัดทำครั้งแรกครับ ประมาณนี้นะครับสูตรหัดทำนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็ ผมก็ลอง ไล่ ทำดูนะครับนี่นะครับ มันเข้านะครับแต่ว่าก็พยายามจับชนกันนะครับให้มัน ง่ายๆนะครับนี่นะครับเดินดีนะครับ สำคัญนะครับไอ้ทำย้อนหลังไปเดินดีจริงๆครับสำคัญจริงๆมันต้อง ใช้ผลจริงนี่นะครับจะมาไม่มาเนี่ยนะครับ นี่แหละครับสูตรลองทำดูนะครับก็เข้าดีครับสามสูตรนะครับเดินดีครับ แต่ว่าสำคัญที่ว่าจะใช้จริงๆเนี่ยซื้อจริงๆงวดนี้จะมาไหมนะครับสำคัญตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ ก็ ผมก็ ฝากให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับหัดทำครั้งแรกครับ ก็จะรุ่งจะร่วงก็ รอผลอีก วันที่หนึ่งนี่แหละครับผมหนึ่งพฤศจิกายนนี่แหละครับ เอาละครับผมก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ไงก็ให้ทุกท่านนะครับผมสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยทำงานกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นะมีโชคมูมีชัยพุทธมีเงินตราทามีชัยชนะยะไม่มีเสียเอหิเงินตามามามาเฮงเฮงดังปังปังรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ